สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ตอนนี้ปัญหานอกสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็หนักหนาสาหัสไม่ใช่ย่อยเช่นเดียวกันนะครับ แฟนบอลของแมนยูนี่ตอนนี้เริ่มที่จะมีการรวมตัวกันประท้วงเซอร์จิมแรดคลิฟครับ เจ้าของ Ineos เนี่ยครับผู้ถือหุ้นรายย่อยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เข้ามาถือหุ้นแมนยูได้ประมาณปีกว่าๆนี่โอ้โหออกลายเต็มที่เลยนะครับลดค่าใช้จ่ายแหลกลานไปหมด บางส่วนบางอย่างไม่ควรลดก็ไปลดไปตัดออกนะครับก็มีการพูดไปแล้วนะครับว่าเซอร์จิมนี่มองดูแล้วไม่น่าที่จะใช่นะคนที่จะมากอบกู้แมนยูครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางด้านเซอร์จิมกำลังทำนี่ดูเหมือนว่าเขา no สน no care แฟนปีศาจแดงนะครับไม่ใช่เฉพาะแฟนปีศาจแดงนะครับเหล่าสตาฟทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความสนใจครับอยู่ด้วยกันมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีครับบทจะตัดก็ตัดชึบเลยมันไม่ใช่นะครับอย่างน้อยก็ต้องดูแลต้อง take care ต้องคือ ประนีประนอมกันนะครับแต่สิ่งที่ทางด้านเซอร์จิมกำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับอย่างล่าสุดนี้ก็คือตัดไอ้งบ 40,000 ปอนด์ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยอะ40,000 ปอนด์ 40,000 ปอนด์นี่โหนักเตะซูเปอร์สตาร์ของคุณนี่คือคุณได้สัปดาห์ละเป็นแสนๆน่ะ ในขณะที่งบนี่มันแค่ 40,000 ปอนด์มันเทียบอะไรกับพวกนั้นมันไม่ได้เลยครับแต่ก็มาตัดจริงๆอ่ะคุณน่ะควรที่จะไปตัดไอ้พวกที่ว่าเล่นไม่ได้เรื่องมากกว่าครับไปตัดไอ้พวกนักเตะที่ คือ คุณไปประเคนสัญญาฉบับใหม่ให้อย่างเงี้ยนะครับแล้วไอ้ค่าฉีกสัญญาโค้ชทั้งหลายที่คุณจ่ายไปเนี่ยอย่างล่าสุดมึงจะไปจ่ายโทษนะครับขอใช้คำหยาบ คุณไปจ่ายไอ้ ให้กับทางด้านเอริกเทนฮากคุณไปต่อสัญญากับเขาทำไมอ่ะต่อเสร็จแล้วคุณก็มาฉีกสัญญาคุณทำไมไม่ฉีกสัญญาแต่ตอนนั้นเลยนะครับดูที่มันต้องมาเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์แล้วคุณก็ไปเอาทางด้านรูเบนอมารินเข้ามา ไปจ่ายค่าฉีกสัญญาทางนู้นอีกทั้งที่คุณก็มีรุดฟานิสเตอรอยโอเครุดฟานิสเตอรอยผลงานอาจจะย่ำแย่กับเลสเตอร์ซิตี้ แต่ดูทางด้านรูเบนอมารินอีกก็ไม่ได้แตกต่างเลยคุณก็ใช้ทางรุดเนี่ยทำหน้าที่ทำงานไปก่อนเนี่ยนะครับจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลแล้วหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันคุณ save เงินได้ดิโอ้โหเป็น 10-20 ล้านปอนด์น่ะครับทำไมตรงนั้นคุณไม่คิดมาคิดอะไรแบบเล็กๆน้อยๆแบบ สิ่งที่ไม่ควรจะทำแฟนปีศาจแดงรับไม่ได้ครับขึ้นค่าตั๋วอีกนะครับขึ้นค่านู่นค่านี่อีกมันไม่ใช่แล้วอะครับคุณเป็นธุรกิจแบบเต็มตัวจนเกินไปแล้วครับ แล้วตอนนี้นี่ก็มี ตามที่ข่าววงในนะครับเขาออกบอกดีเขาบอกว่า ตอนนี้เซอร์จิมกับทางด้านรูเบนอมรินนี่ดูเหมือนว่าบางรายการบางอย่างที่ก็เห็นขัดแย้งกันด้วยนะครับเรื่องของนักเตะหลายๆคน เอาอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างเคสของทางด้านอามัดเดียโลเนี่ยจริงๆมันต้องประกาศตุ้มออกมาได้แล้วนะครับว่ามีการต่อสัญญาฉบับใหม่กันนะครับสัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงนะครับบอกว่าจะใช้ option ขยาย แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่แต่ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่จัดการต่อสัญญาแล้วคุณไม่จัดการแบบให้เรื่องมันจบโดยเร็วอะนะครับหรืออย่างทางด้านแฮร์รี่แม็กควายรูเบนอัมบารินนี่คือบอกว่าอยากจะได้แฮร์รี่แม็กควายนะครับแต่ว่าฝั่งของทางด้านเซอร์จิมนี่ก็ยังเฉยๆอยู่นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนักเตะอีกหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งรูเบนอัมบารินและก็เซอร์จิมนี่มีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงไอ้เรื่องไปปลดไอ้ตรง sporting director เมื่อกี้ด้วยนะครับไปเอาเขามาไปเสียเงินจ่ายเงินไปดึงเขามาเนี่ยนะครับทำงานอยู่ไม่กี่เดือนแล้วก็ปลดเขาออกอีกก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณประหยัดเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับทำไปทำมานี่เซอร์จิมจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงหลุมจริงๆนะครับเนี่ย เอาต่อด้วยเรื่องเครียดๆอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับมาคัสแรดฟอร์ด โอ้นี่ฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมานะครับว่าตอนนี้นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์แล้วว่าฝั่งของรูเบนอัมบรินและก็สตาฟโค้ชของเขานี่ไม่ happy ครับกับทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดต้องการที่อยากจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมนะครับรอคอยข้อเสนอที่จะมีเข้ามา แต่ บอกตรงๆเลยนะครับ มีข่าวกับทีมนั้นทีมนู้นทีมนี้ทีมนั้นเต็มไปหมดนะครับในยุโรปเนี่ยแต่ไม่มีทีมไหนนะครับที่ พิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบจริงจังในการที่ดึงมาคัสแรดฟอร์ดไปอยู่ด้วยแล้วถ้ามองแบบนี้นี่คือมั่นใจได้เลยนะครับว่าเดือนมกราคมก็ไม่มีทีมไหนครับที่จะมายื่นข้อเสนอให้กับแมนยูในการให้ดึงมาคัสแรดฟอร์ดไปอยู่ด้วยยกเว้นเสียแต่ลีกในซาอุ ซึ่งไอ้เจ้ามาคัสแรดฟอร์ดนี่ก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาไม่ต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับลีกในซาอุครับเขาบอกว่าเขายังคงมีความสามารถอยู่ยังคงสามารถที่จะเล่นได้ในลีกของยุโรปดีได้แบบสบายๆครับความสามารถของเขาผลงานของเขาเขาสามารถจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้อีกนั่นคือเป้าหมายของเขา ไม่เจียมตัวเลยเฮ้ยวันนี้เป็นไรอาจารย์ไปทำอะไรมาทำไม ใส่เกิดอารมณ์อะไรทำไมใส่แบบไม่ยั้งไงครับคือ มันฟังไปฟังมาแล้วมันไม่เห็น ทางสว่างเลยอะนะครับวันหนึ่งก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาวันหนึ่งก็มีข่าวกับยูเวนตุสเดี๋ยวก็มีข่าวกับอาร์เซนอลอย่างเงี้ยเชลซีครับสเปอร์อย่างเงี้ยครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วทีมไหนยื่นบ้างไม่มีเลยครับไม่มีทีมไหนเลยที่คิดจะมายื่นในการที่จะขอซื้อทางด้านมาคัสแรดฟอร์ด เต็มที่นี่ขนาดแค่ยืมตัวยังยากเลยครับ เอาแล้วถ้าหากคุณเก่งจริงเนี่ยคุณไปอยู่ลีกซาอุสิแล้วถามว่าลีกซาอุนี่ติดทีมชาติไม่ได้เหรอไม่ใช่ลีกซาอุติดทีมชาติได้นะครับ อย่าง ทางด้านไอ้เจ้า ลาปอสเนี่ยนะครับกองหลังของ ทีมชาติสเปนของทางด้านอัลนาเซอร์เนี่ยเขาอยู่ที่นั่นน่ะเขาก็ยังติดทีมชาติได้เลยกองเต้อย่างเงี้ยครับเขาก็ยังติดทีมชาติฝรั่งเศสได้เลยคุณก็ไปดิคุณเล่นให้มันดีอะยังไงคุณก็ได้โอกาสติดทีมชาติครับมันขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับตัวคุณมากกว่านะครับไม่ใช่แหมไปดูเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับสรุปสุดท้ายเนี่ยคือถ้าคุณไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นเหมือนมาคัส แรชฟอร์ดเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วได้เนี่ยคุณไปอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่ติดทีมชาติหรอกนะครับอย่าไปอ้างนู่นอ้างนี่เลยนะครับยังไงก็เอาช่วยแมนยูหน่อยละกันนะครับอยู่กับแมนยูนี่ก็มีจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ลำบากใจครับเอางั้นก็คุณก็ไปประหยัดเงินให้เซอร์จิมหน่อยละกันนะครับไอ้ค่าเหนื่อย 300,000 กว่าปอนด์เนี่ยนะครับคุณก็ไปซะนะครับยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลงหรือไม่ก็โอเคไปเอาในลีกของซาอุก็ได้ครับเพราะเผลอดิคุณไม่ใช่ว่า 300,000 กว่าปอนด์ด้วยปั๊บ ไปเรียกเลย 4-5 แสนเขาให้คุณอยู่แล้วนะครับนะดูแล้วคือมีแค่ ลีกซาอุเท่านั้นแหละที่ทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดจะได้มีโอกาสย้ายไปนะครับถ้าบอกว่าจะได้เล่นในลีกยุโรปต่อเนี่ยเมินซะเถอะครับไม่มีทาง ส่วนเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลนะครับเล่นในบ้านของตัวเองครับเล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เกมส่งท้ายนะครับปีนี้ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังเกมนี้นะครับแมนยูมีคิวไปเยือนที่แอนฟิลด์ครับพบกับลิเวอร์พูล สถิติก่อนหน้านี้สวยหรูแต่บอกไว้ก่อนนะครับมันเป็นเรื่องของอดีต 26 เกมนะครับที่แมนยูเจอนิวคาสเซิลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูไม่แพ้ถึง 24 เกมครับแต่ดูผลงานนะครับ 4 นัดหลังสุดที่ผ่านมา ของทางด้านนิวคาสเซิลนี่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะวิลล่าครับชนะอิปสวิชชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ครับ ในขณะที่แมนยู4นัดหลังสุดชนะอยู่แค่เกมเดียวนะครับก็คือเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โอ้โหตอนนั้นนี่นึกว่ากลับมาแล้วครับที่ไหนได้ครับ3นัดหลังสุดหลังจากนั้นเป็นต้นมาแพ้รวดครับทำแฮตทริกเกมนี้นี่จะ4นัดซ้อนหรือเปล่าครับ ดูจากฟอร์มการเล่นนะของทั้งสองทีมในเวลานี้นะครับดูจากผู้เล่นในเวลานี้เนี่ยสื่อเมืองนอกทุกสำนักฟันธงแมนยูคาบ้านนะครับเกมนี้แมนยูไม่มีลุคชอไม่มีเมสันเมาส์ไม่มีวิกตอร์รินเดอร์ฟมีปัญหาการบาดเจ็บไม่มีบรูโน่ไม่มีอูกาเต้นะครับที่ติดโทษแบนครับ ฝั่งของทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยพวกเขาก็ไม่มีนักเตะหลายคนนะครับอย่างทางด้านคาร์ลัมวิลสันเนี่ยครับมีปัญหาการบาดเจ็บนิกโป๊ปโอเคไม่เป็นไรนะครับหรืออย่างทางด้าน รัสเซลเนี่ยโอเคแต่นักเตะที่พวกเขามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยผลงานร้อนแรงด้วยกันทั้งนั้นนะครับอย่างไอ้เจ้าอิซักเนี่ยตอนนี้กดไปแล้วถึง11ประตูนะครับฮาวิบานอีกเนี่ยโอ้นักเตะแต่ละคนบรูโน่กิมาไรส์อีกอยู่กันครบนะครับโตนัลลี่นี่ก็ กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ติดโทษแบนมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปรับเปลี่ยนนักเตะกันมั่วไปหมดครับกองหลังนี่โอ้โหลิซันโดมาร์ติเนสแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านเลนี่โยโรนะครับเดลิทนี่เดี๋ยวดูก่อนแล้วครับว่าพอจะลงไหวหรือเปล่านะครับถ้า เดลิทลงได้นี่อยากจะให้เดลิทเนี่ยแทนมาร์ติเนสมากกว่านะเพราะว่ามาร์ติเนสนี่ช่วงหลังๆนี่ฟอร์มหลุดมาค่อนข้างจะบ่อยทีเดียวนะครับ ดาโลนี่ก็ไม่อยากจะให้เอาลงเลยนะครับคืออยากจะให้มัสรุยเนี่ยโยกไปเล่นทางฝั่งของดาโลมากกว่าแล้วเอาอามัดเดียโลเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาอามัดเดียโลนี่ไปเล่นแนวรุกแล้วผลงานไม่ปังเลยอะครับ ควรที่จะเอาอามัดเดียโลนี่มาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาจะดีกว่านะครับแล้วก็คู่กลางนี่ก็น่าจะเป็นคอบบี้ไมนูกับคาซิมิโร่ส่วนแนวรุกนี่ก็คงจะเป็นฮอยลุนเนี่ยครับยืนค้ำเป็นหน้าเป้าครับแล้วอีก2ตัวที่เหลือนะครับจะเอาใครดี ต้องก็เห็นใจทางด้าน รูเบนอมรินเหมือนกันนะครับทางเลือกนี่ในซุ้มมานั่งสำรอง แทบจะไม่มีเลยแต่ให้ถ้าถามแล้วว่าอยากได้ใคร ก็เอาทางด้านคริสเตียนเอริกเซนดีกว่านะครับมาแทนที่ของบรูโน่อีกคนนึงก็กัดฟันส่งการาโชลงไปครับน่าที่จะโอเคนะครับ แล้วคิดว่าถ้าหากเกมนี้แมนยูแพ้จะเกิดอะไรขึ้นไหมก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าแพ้เกมนี้ต่ออีก4นัดรวด4เกมรวดแล้วเกมหน้าเจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์คิดว่าจะรอดไหมล่ะครับเนี่ยก็ ได้แต่ส่งกำลังใจละครับแต่ว่าถามว่ามีความหวังไหมคงจะไม่หวังอะไรอะครับได้1แต้มในบ้านนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วกลับมาพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ